ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชโยธรกันตาครับ
ชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องแก้วครับ
น้องแก้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักวิศวกรครับ
อยากเป็นทหารไหมลูก
ไม่ครับ
ทำไมอะครับ
ไม่รู้พ่อบอกว่าไม่ต้องเป็นทหาร
พ่อชื่ออะไรครับ
จ่าสิบเอกเอ้ย จ่าสิบเอกบรรเจิดกันตา
จะเจอดุไหมพ่อคุณพ่อดุไหมครับ
รู้
ดุมากเลยนะครับแล้วลูกมีพี่น้องกี่คน
คนเดียวครับ
ลูกคนเดียวด้วยพ่อยังดุเลยเหรอ แล้วลูกน้ำหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้
53
คุณลุงน้ำหนักเท่าไหร่
52ครับ
52 53ลูกอยากลดความอ้วนไหม เดี๋ยวให้คุณลุงพาไปวิ่งเอาไหมครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจะจับเวลาให้ลูกออกกำลังกับลุง เนาะ
วันละ2 รอบไปไหมสนามบอล
สนามปิงปองเหรอ
เคยวิ่งไหมเคยวิ่งไหม
อืม
ตอนนี้ไม่วิ่งแต่ถ้าพ่อมาพ่อให้วิ่งอยู่ตรงนี้
จริงอ่ะ
จริงครับ
ลูกจะเจอนะ
ครับแต่ก่อนไม่ได้วิ่ง
พ่อบังคับให้วิ่งเหรอลูกแล้วถ้าเกิดไม่วิ่งพ่อทำไงครับ
พ่อดุ
พ่อดุลูก เอาเดี๋ยวร้องไห้เอาปา